สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เออสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ แย่อยู่นะครับตอนนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันป้องกันตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับ ตอนนี้กักตัวอยู่บ้าน นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำอะไรก็ ตั้งสติให้ดีๆนะครับแล้วก็รับฟังข่าวสารเรื่อยๆนะครับพร้อมกับหาความรู้ประกอบกันไปนะครับ อันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับฟ้าทลายโจรนะครับที่ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับ ปลูกไว้นานแล้วนะครับสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ทางอินเทอร์เน็ตมานะครับ นานแล้วก็ปลูกขยายไว้ตั้งแต่ ปีสองปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ขยายอยู่นะครับกำลังขยายพันธุ์อยู่ นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมเลยในตอนนี้นะครับ ใช้สำหรับ <coughs> ในการต้านเชื้อโควิดได้ นะครับมากน้อยเพียงใดอันนี้ไม่ฟันธงนะครับ แต่ก็น่าจะช่วยได้ครับเพราะว่าเห็น แพทย์แผนไทยแผนปัจจุบันก็ มาพูดกันเยอะนะครับทางสื่อต่างๆนะครับ แต่ที่ผมปลูกไว้ตอนนั้นผมเอาไว้สำหรับเป็นยาสมุนไพรในการรักษาสัตว์นะครับ ซึ่ง ผมเลี้ยงแพะก็เอาไว้รักษาแพะนะครับ ตรงนี้ ฟ้าทลายโจร นะครับ ก็จะมีรสชาติที่ขมเลยทีเดียว นะครับที่ปลูกไว้นี้ นะครับฟ้าทลายโจรนะครับ สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับใช้ได้ทั้งคนและสัตว์นะครับ ลองหาข้อมูลดูในทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube ทาง Google นะครับว่า สรรพคุณของฟ้าทลายโจรนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมไม่อยากฟันธงนะครับแต่ ก็ บอกวิธีกันไปนะครับ ปลูกได้นะครับตอนนี้ยิ่งดีใหญ่นะครับใครมีพันธุ์ก็ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เอาไว้สำหรับใช้เองนะครับ แล้วก็ จำหน่ายได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ กล้า ต้นเล็กๆนะครับหรือว่าเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็สามารถที่จะ เพาะขยายจำหน่ายจ่ายแจกได้นะครับ อย่างผมเองเดี๋ยวผมก็จะขยาย ให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับ ขยายไปเรื่อยๆให้มันได้เยอะกว่านี้ ถ้ามีเยอะกว่านี้ ก็ อาจจะต้องแจกช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังลำบากแล้วก็ไม่มีตังค์นะครับ ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจกนะครับแต่โครงการข้างหน้า ถ้าโควิดยังไม่ซาก็อาจจะได้แจก เดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อนนะครับ เพื่อช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะครับ ไม่ร่ำไม่รวยแต่ก็ พอมีน้ำใจ นะครับ ช่วยเหลือกันไปในยามนี้นะครับ ในยามนี้อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับ ความรู้เราก็สามารถหาได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้คนที่ตกงานท้อแท้ออกข่าวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ผมเห็นคนท้อแท้หลายๆคนแล้วรู้สึก สงสารครับผมเองก็ เคยผ่านจุดนั้นมานะครับ จุดที่แบบ ลำบากสุดๆนะครับ ลำบากสุดๆเลย นะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์เลิศเลออะไรครับ แต่ว่า มันก็มีความสุขกว่าเมื่อก่อน อยู่ในระดับหนึ่งครับ ก็ได้ทำอาชีพที่ตัวเองรักนะครับ คือการเลี้ยงสัตว์ นะครับ คือการเลี้ยงแพะตรงนี้แล้วก็ได้ทำช่อง YouTube เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ แล้วก็ มือเก่านะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน กับตัวผมเองนะครับ ก็จะได้ความรู้กันไปนะครับ ตรงนี้ ช่วงนี้ฝนก็จะตกเริ่ม ตกบ่อยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าลืมฆ่าเชื้อตามพื้นคอกบ่อยๆด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับ อย่าลืมปูนขาวด้วยนะครับโรยตามพื้นคอกนะครับฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคนี่จะมากับฝนนะครับ จะมากับฝน แล้วก็อยู่ตามพื้นดินที่ชื้นแฉะนะครับ เป็น แหล่งสะสมหมักหมมของเชื้อโรคเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหมั่น ฆ่าเชื้อบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพ่นยาฆ่าเชื้อ โรยปูนขาวนะครับ ทำความสะอาดพื้นคอกนะครับ ให้เรียบร้อยด้วย นะครับ เพื่อลดการเกิดโรคนะครับ ของแพะ สัตว์เลี้ยงเรานะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ กำลังท้อแท้สิ้นหวังนะครับ พี่น้องประชาชน นะครับ อย่าสิ้นหวังนะครับ พยายามตั้งสติ หาความรู้ เยอะๆนะครับ หาความรู้ แล้วก็ ดูตามที่เขา ช่วยเหลือ นะครับ ก็มีหลายๆหน่วยงานที่ช่วยเหลืออยู่ นะครับ อย่าสิ้นหวังอย่าท้อแท้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ หากท่านใดมีประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตร ยังไงวันนี้แล้วก็สวัสดีครับ